Get those goosebumps every time. I need the Heimlich, throw that to the side.
ก็ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะผมทุกคนวันนี้ผมมีเพจซื้อขายรหัสที่ดีที่สุดในวงการ LINE Rangers มาแนะนำนะก็คือเพจของกรซุดนะผมทุกคนก็เพจแท้ยอดคนถูกใจไม่ต่ำกว่า สามหมื่น คนนะผมทุกคนสำหรับใครที่อยากจะซื้ออยากจะขายรหัสรับรองนะผมเครดิตแน่นปลอดภัยแน่นอนนะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ top comment นะผมทุกคน โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็พบกับผมกรซุดนะครับผมทุกคนวันนี้ก็มีตัวใหม่เข้ามาในตู้กาชานะ วันนี้นะมีตัวใหม่เข้ามานะผมทุกคนก็เป็นจำนวนสามตัวนะ ตัวแรกก็จะเป็นธาตุแสงนะเอ็ดเวิร์ดถังสเปรย์ถ้าถามว่าตัวเนี้ยมีความสามารถที่ดีไหมแล้วแต่คนชอบนะ ระหว่างตัวเนี้ยคือมันมีความสามารถใกล้เคียงกับหมอดูนะ ไม่ไกลไม่ใกล้กันมากนะ แต่ว่าแค่ตัวนี้ใหม่กว่า แล้วก็ไม่มีความสามารถในการตัดแร่นะ มีความสามารถในการโจมตีทะลุพลังป้องกันสายพลังแทนนะผมทุกคนก็คือตัวเนี้ยอาจจะออกมาเพื่อแบบโจมตีสายพลังล้วนๆก็ได้นะอ่ะเดี๋ยวผมอ่านความสามารถของมันให้ฟังนะผมทุกคนคือยกเลิกทักษะอมตะศัตรูห้าวินะผมเออไม่ใช่ห้าวินะ แล้วก็ห้ามศัตรูใช้ทักษะอีกห้าวินะผมทุกคนก็คือยกเลิกทักษะอมตะ แล้วก็ใบห้าวิแล้วก็ลดระยะโจมตีศัตรูอีกห้าวินะ แต่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ตัวนี้นะสำหรับใครที่เอออยากจะได้ตัวล้างอมตะดีๆ คือผมก็อาจจะแนะนำตัวนี้นะ เดี๋ยวดูความสามารถต่อไปของมันเลยละกันนะผมทุกคนก็คือเพิ่มพลังโจมตี สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มค่าความเสียหาย critical hit อีก สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็เพิ่มมาตราความแม่นยำอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือผมไม่แน่ใจนะว่า patch นั้นน่าอาจจะเป็น patch คีหรือเปล่านะอาจจะแบบตีคีสนั่นโลกาเลยอะไรอย่างงี้นะผมทุกคนแต่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่พักเนี้ยคือมันมีตัว buff โล่เยอะไง buff คีเออตัวสายคีอะไรเงี้ยมันก็เลยไม่ค่อยได้เฉิดฉายเท่าไหร่นะอ่าเดี๋ยวเรามาดูความสามารถของ hyper มันละกันนะก็คือเป็นการโจมตีสายพลังล้วนๆนะสองความสามารถนี้นะ ก็เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะผมทุกคนก็เป็นบาวโมจินะมันมันเคยเป็นบาวโมจินะเว้ยทุกคนแต่ว่าตอนนี้มันกลายเป็นบาวลูกกิ้งแทนแล้วนะ ตัวนี้เหรอมันเนี่ยมีความสามารถเออในการ โจมตีแต่ว่าไม่ทะลุอมตะนะโจมตี สามพันเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเออก็คือสามสิบเท่านะแล้วก็ทำให้ศัตรูกระเด็นถอยหลังนะแล้วก็ skill ที่สองของมันเนี่ยก็เป็น skill สร้างความเสียหายเหมือนกันนะแต่ สองพันสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ คือเป็น damage สอง skill แต่ว่าไม่ทะลุอมตะเลยคือผมก็ไม่แนะนำให้ทุกคนเล่นนะตัวนี้นะแต่ว่ามีความสามารถใหม่มานะผมทุกคนก็คือลดความเสียหายจากขีปนาวุธนะก็ตัวนี้ก็เป็นตัวที่มีความสามารถใหม่นะครับอ่ะแต่ว่าใช้แร่นี่คือ พันเจ็ดร้อย นี่คือมากมายเกินไปนะถ้าให้กรเลือกนะระหว่างตัวนี้กับบอสเคคือผมแนะนำบอสเคเท่านั้นนะส่วนตัวนี้นะผมทุกคนก็มูลนะเป็นมูลหลากหลายสีสันนะ ยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบของพรรคพวกนะผมทุกคนแล้วก็ฮิวเออฟื้นฟูพลังชีวิตแล้วก็เพิ่มอัตราการใช้ทักษะนะความสามารถต่อไปของมันนะผมทุกคนก็คือสร้างความเสียหายสอง สองร้อยเปอร์เซ็นต์นะของพลังโจมตีลงในพื้นที่ทุกวินาทีนะแล้วก็เป็นศัตรูธาตุไฟเป็นไร้ธาตุนะคือตัวเนี้ยผมมองว่าคือรอบเนี้ยบอกเลยต้องรอลุ้นธาตุมืดเอานะคือรอบนี้มันไม่ไหวจริงๆว่ะคือตัวไม่ดีนะเดี๋ยวผมลองเช็ค rate drop ให้นะ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ทางบ้านที่ donate มานะมีเจ็ดร้อยยี่สิบหกการ์ดเดี๋ยวผมจะเปิดเล่นๆดูนะว่าจะได้ทั้งหมดกี่ตัวนะครับโอเคโอ้โหก็ สั่นสะเทือนนะเจมส์รถสคีโร่ว่ะเอาเรื่องว่ะ ก็โอ้โหอัศวินชั้นต่ำ ผมว่าแล้วตัวนี้นะผมผมว่าถ้าเกิดใครที่รอผมแนะนำนะว่าให้เออรอเพิ่มโอกาสนะแต่ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ทางบ้านนะผมก็เลยไม่ซีเรียสอะไรนะผมก็เปิดไปเรื่อยๆเลยละกันนะโอ้โหแต่แต่ยอมรับเลยว่าว่ามันเกลือมากเลยนะรอบนี้นะสำหรับใครที่คิดจะเปิดอยู่ก็ระวังให้ดีๆนะผม คือผมผมไม่รู้นะปกติเนี่ยเดือนหนึ่งจะมีทั้งแสงทั้งมืดมานะแต่ว่าเดือนนี้มีแค่ธาตุแสงมาแต่ผมไม่รู้ว่าธาตุมืดจะมาวันไหนนะก็ช่วยกันลุ้นนะโอ้โหพิโก้ริมสระว่ะ แย่นะเดี๋ยวเราเปิดกันต่อเลยละกันนะเอ็ดเวิร์ดเลดแคป ก็คือเอ็ดเวิร์ดนะมันมาบ่อยนะผมทุกคน เออผมสังเกตนะว่ามันออกบ่อยนะตั้งแต่มีตัวนี้มานะไอ้หนอนหนอนชาเขียวมานะ โอเคครับไซมอนนักบูนะเรามีทั้งหมดเจ็ดร้อยกว่าการ์ดก็คือเราไม่กลัวอะไรอยู่แล้วนะผมเปิดไปผมว่ามีโอกาส drop drop อยู่นะมีโอกาส drop อยู่นะ ก็แล้วแต่ดวงนะผมใครที่ดวงดีถ้าเปิดได้ก็สามารถส่งมาให้ผมรีวิวได้นะถ้าอัพเป็นร่าง hyper แล้วนะสามารถส่งมาโดยการทักแชทเพจใต้ลิงก์คลิปนี้เลยนะผมก็รออยู่นะสำหรับใครที่มี hyper แล้วนะแต่ส่วนตัวคือผมอาจจะรอธาตุมืดก่อนแล้วก็ค่อยเปิดนะครับโอเคโอ้โหแม่งเกลือว่ะตู้นี้เกลือมากเลยนะคือผมเปิดไปประมาณร่วมประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบการ์ดอะยังไม่ออกเลยนะผมทุกคนไม่มีวิแววแม้กระทั่งตัวใหม่เลยนะผมไม่รู้นะว่าวงการเกมเนี่ยเอาตัวใส่ตู้ไปหรืออย่างนี้นี่คือผมได้อัศวินชั้นต่ำมากี่ตัวแล้วทุกคนใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ฝากคอมเมนต์ทีนะว่าผมได้อัศวินชั้นต่ำกี่ตัวแล้วนะครับเปิดต่อเลยละกันโบโอ้โหมามายากลมุนมายากลนะโบโอ้เสื้อคลุมชมพูเอาหน่อยดิมาหน่อยตัวใหม่อ่ะอยากเห็นอยากเห็น โอเคครับ ก็ไม่ค่อยจีจ๋าเท่าไหร่นะแต่พักนี้สายพลังมาแรงนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเออตัวใหม่เนี่ยจะมีพิษส่งร้ายแรงขนาดไหนนะครับโอเคโอ้โหแอลิส ก็โอ้โหออกยากมากเลยว่ะทุกคนออกโคตรยากเลยโอ้โหมิโก้ ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะคลิปนี้อะไรวันนี้มันกรนาเกลือว่ะ คือผมเสียไปสองร้อยกว่าการ์ดแล้วนะทุกคนคือไม่ได้ยังไม่ออกเลยไม่มีวิแววเลยนะครับ โอเคโอ้โหแย่นะ ก็ ใครที่คิดกำลังจะเปิดนะคือรอเพิ่มโอกาสกับเก็บเอาไว้รอ collabo ก็ได้นะแล้วแต่นะครับเดี๋ยวเราต้องรอลุ้นธาตุมืดก่อนคือผมไม่เห็นธาตุมืดผมก็ยังไม่นะยังไม่ด่วนสรุปนะแต่คือความจริงปกติมันมีธาตุแสงก็ต้องมีธาตุมืดนะถ้าเดือนนี้มี Ranger สามตัวผมบอกเลยว่าเกมเนี่ยคนหาเยอะแยะแน่นอนนะเพราะว่าเดือนที่แล้วเนี่ย collabo ก็กากนะผมทุกคนแล้วคนเนี่ยเลิกเล่นกันไปเยอะเลยนะแล้วคนละเออแล้วแล้วคือแสงมืดรอบเนี้ยดันตัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วยแล้วก็ออกยากด้วยนะผมทุกคนดูดินี่คือผมเปิดรัวๆเลยนะไม่มีแม้กระทั่งเศษขี้ตัวใหม่เลยนะผม โอ้โหไม่กอดโอ้พระเจ้า ตัวใหม่ไม่มีเลยทุกคนสี่ร้อยสามสิบการ์ดผ่านไปเอ้ยไม่ใช่เหลือสี่ร้อยสามสิบการ์ดนะจากเจ็ดร้อยกว่านะเนี่ยถ้าเกิดผมเปิดครบเจ็ดร้อยแล้วมันไม่มานะผมทุกคนคือผมบอกเลยนะว่าวงการเกมเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เอาตัวใส่ตู้นะโอ้โหต้องยอมรับเลยว่าว่า rate drop เดี๋ยวผมเปิด rate drop ของมันให้ดูก่อนนะผมว่ามันกี่เปอร์เซ็นต์นะทำไมมันถึงออกยากออกเย็นขนาดนี้นะโอกาสออกเหรอเฮ้ย มีโอกาสออกปะเนี่ย ไม่มีเหรอแป๊บนึงเดี๋ยวผมดูก่อนนะ โอกาสออกผมไม่รู้นะว่าเอ้ยเกมเหมือนยังไม่ได้เอาตัวใส่ตู้ไปเลยนะอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมเดี๋ยวลองเปิดไปจนการ์ดหมดเดี๋ยวก็รู้นะว่าเราเนี่ยจะได้ทั้งหมดกี่ตัวนะถ้าเจ็ดร้อยยี่สิบการ์ดเนี่ยไม่ออกผมก็เดาได้เลยนะว่าเกมเนี่ยยังไม่ได้เอาตัวใส่ตู้จริงๆนะแค่อัปเดต skin เออแค่อัปเดต skin หน้าตู้เฉยๆนะ ก็โอ้โหยอมรับเลยว่า เกลือจริงว่ะทุกคนนี่คือเปิดมาสามร้อยกว่าการ์ดไม่มีแม้กระทั่งเศษขี้ตัวใหม่เลยแบบตัวใหม่ตัวพวกนี้ตัวพวกนี้เนี่ยเนี่ยพวกมูลเนี่ยมูลหลากสีสันบาวบาวเช็ดถูเนี่ยทุกคนก็ยากลำบากนะอันนี้เรื่องจริงเลยนะ โอ้โห โอ้โหทุกคนผมว่าเกมยังไม่ได้เอาตัวใส่ตู้นะห้ามเปิดนะห้ามเปิดทุกคนห้ามเปิดนะครับคือแย่จริงตู้นี้ หูหน้ามืดจัดอะ สุดๆบอกเลยว่าสุดๆใครที่เปิดได้แล้วคอมเมนต์คลิปนี้ทีนะผมว่ายังไม่น่าจะมีใครเปิดได้นะเพราะว่าวงการเกมเนี่ยยังไม่ได้เอาตัวใส่ตู้แน่นอนเลยนะผมเพราะว่าผมเปิดไปเนี่ยเกินหนึ่งร้อยครั้งแล้วนะคือปกติเกมเนี่ยจะต้องมี rate drop แบบ สองเปอร์เซ็นต์ ทับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย สองเปอร์เซ็นต์ ก็คือถ้าการเปิดหนึ่งร้อยครั้งเนี่ยจะออกสองตัวแน่นอนนะสำหรับ collabo อะไรอย่างงี้นะถ้าตีเป็นอัตราส่วนนะผมทุกคนแต่ว่ารอบนี้คือผมเปิดทุกคนดูดิเปิดแบบไม่มีการออกเลยโอ้ไม่กอดผ่านไปเกือบห้าร้อยการ์ดแล้วนะทุกคนตอนนี้จากเจ็ดร้อยการ์ดเหลือสองร้อยเจ็ดสิบการ์ดอ่ะเออทุกคนคิดเอาเองแล้วกันนะนี่คือผมเปิดรัวๆแบบไม่หยุดเลยนะโอ้โหได้แต่ตัวซ้ำๆเดิมๆนะผมทุกคนโอไทเกอร์นะชิมด้วยเจ็บจัดเลย ก็ โอ้โหลูกเสือเมอรี่อีก ทุกคนผมขอคนละไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ กว่าจะเออแบบโอ้โห ผมเปิดมาเนี่ย คือเจ็บหนักจริงๆนะเจ็ดร้อยกว่าการ์ดนี่แบบว่ามันไม่ drop อะไรเลย ก็ต้องยอมรับนะครับว่ามันเนี่ยออกยากมากแล้ววงการเกมก็ยังไม่ได้เอาตัวใส่ตู้ไปนะ อันนี้คือเรื่องจริงนะผมว่าวงการเกมอาจจะยังแบบอัปเดตไม่เสร็จนะ คือผมว่าใช่ว่ะ นี่คือผมผ่านมาทั้งหมดอ่ะห้าร้อยกว่าการ์ดแล้วอ่ะ ไม่มีแม้กระทั่งเงาเลยนะผมทุกคนไม่มีเงาเลยอ่ะไม่มีแม้กระทั่งแบบเงาตัวใหม่เลยจริงๆนะอันนี้คือทุกคนดูดินี่มีแต่ตัวขาประจำทั้งนั้นเลยนะโอ้โหยอมรับเลยนะว่าเกมยังไม่ได้อัปเดตตัวใส่ตู้ไปนะ ผมกล้าการันตีเลยนะผมถ้าใครที่เปิดได้นะ ผมบอกเลยว่าคุณคุณไม่ใช่แล้ว อันนี้เรื่องจริงสำหรับวันนี้นะวันนี้เป็นวันที่เออสามสิบนะครับ ก็ตอนช่วงประมาณห้าโมงนะ ถ้าใครที่เปิดได้ผมว่าแปลกนะผมทุกคนเพราะว่าเกมเนี่ยมันยังไม่ได้เอาตัวใส่ตู้เรื่องจริงเลย เปิดเจ็ดร้อยกว่าการ์ดแล้วไม่ออกเลยแม้กระทั่งเศษเสี้ยวตัวใหม่ผมพูดตรงๆเลยนะว่ามันไม่มีทางนะครับ โอ้โหแย่ว่ะ เอาแล้วไงวงการเกมเล่นงานไอกรอีกแล้ว โดนตลอด ก็เจ็บหนักตลอดนะครับ เหลืออีกแปดสิบเอ็ดการ์ดเท่านั้นนะ โห สะเทือนมากจริงๆนะทุกคนดูดิเจ็ดร้อยกว่าการ์ดเปิดแบบ auto อ้อแบบต่อเนื่องเลยนะ จนตอนนี้นะครับ บอกเลยว่าไม่มาไม่มีเงาเลย โอ้โห ผมคิดว่าเกมยังไม่ได้ตัวใส่ตู้อันนี้เรื่องจริงนะ ใครที่กำลังคิดจะเปิดอยู่ก็ระวังด้วยนะ โอเค หรือว่ามันอาจจะเป็นที่ผมว่าผมเกลือเองหรือเปล่าวะ ก็ฝากคอมเมนต์ทีนะว่าเป็นเพราะผม หรือว่าวงการเกมเอ้ย เอ้า มาแล้วเหรอ เฮ้ย ทุกคน เปิดมาเจ็ดร้อยยี่สิบการ์ด drop ตัวเดียว ดู ผมคิดว่ามันเพิ่งยาวตัวใส่ตู้ด้วยซ้ำนะเนี่ย ตอนนี้กี่โมงแล้ววะเนี่ย โอเค โอ้โห แย่มากนะผมบอกเลย เจ็ดร้อยการ์ดออกตัวเดียว โอเค see you again.